โรงแรมสะอาด ปลอดภัย มั่นใจไร้โควิด สิบเก้า กับกรมอนามัย ปัจจุบันเรายังต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีหลายพื้นที่ หลายธุรกิจที่เป็นจุดเสี่ยงในการที่จะเกิดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทางรัฐบาลมีมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว ธุรกิจโรงแรมที่พักก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่มีผู้คนจากที่ต่างๆเข้ามาใช้บริการทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นจึงต้องมีการกำหนดมาตรการที่เหมาะสมเพื่อไม่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรค กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจึงมีคำแนะนำสำหรับธุรกิจโรงแรมที่พัก ดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้มีทางเข้าออกที่ชัดเจน มีการคัดกรองอาการ วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล และสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ให้พนักงานสอบถามประวัติการเดินทางไปพื้นที่แพร่ระบาดช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา หากมีประวัติการเดินทาง และมีอาการไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก หรือเหนื่อยหอบ ให้สวมหน้ากากอนามัยส่งไปโรงพยาบาลใกล้ที่สุด และแจ้งสายด่วน กรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง สาม จัดหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้บริการแขกในพื้นที่ส่วนกลาง สี่ การรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ให้มีการสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือในการตักอาหารทุกครั้ง สำหรับพนักงานตักอาหารให้สวมหมวกคลุมผมด้วย และมีการทำความสะอาดโต๊ะก่อนจัดสำรับใหม่ ห้า ในการทำความสะอาดให้ใช้น้ำยาฟอกขาวที่ผสมโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ หกเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย ส่วน เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวทั่วไป หก ทำความสะอาดห้องพักสม่ำเสมอ และพื้นที่จุดสัมผัสร่วมต่างๆ พนักงานต้องสวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่น หน้ากากอนามัย ถุงมือยาง รองเท้าบูท เป็นต้น เจ็ด สื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด ตามช่องทางต่างๆโรงแรมวิถีใหม่ New Normal สะอาด ปลอดภัย มั่นใจ ไร้โควิด สิบเก้า กับกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข